หมายค้นนะครับของเจ้าพนักงานกองกำกับการหนึ่งนะครับกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นะครับผมร้อยตำรวจเอกกสิดิษฐ์ ดิลกุณานันท์นะครับเป็นผู้อ่านหมาย
ครับ
นะครับอันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่คุยรายละเอียดอีกที
รายละเอียดผมอธิบายให้ฟังนะครับในขั้นตอนนี้ให้เราอ่าน
เอา เข้าใจ
ให้เข้าใจก่อนว่า หมายเนี้ยเป็นหมายจับของศาลอาญา
ครับ
จึงให้เจ้าหน้าที่เข้าค้น
อ่ะเราใส่เสื้อ เดี๋ยวขอขอขอดูตัวอีกรอบนะ
นะครับ
เดี๋ยวคนตัวอีกคน
มีแค่บีบีกันกระบอกเดียวครับพี่
อ่ะไม่เป็นไรเอาใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อ
เล่น
เดี๋ยวทีนี้ด้วยด้วยพื้นที่เราห้องเราจำกัดนะเดี๋ยวพี่จะให้ที่เขาพานำค้นอาจจะเข้าไปแค่สามสิบคนนะ
ได้
เอาไปดูก่อน
โอเค
เนี่ย
เออพี่ถอดรองเท้าให้หน่อยได้ไหม
เออ
ไม่เข้าไปไม่ที่นอนเลยพี่
พับเตียงนอนไปไม่เป็นไร
เอาเอาไว้ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว เอาโทรศัพท์ มารวมไว้ตรงนี้มีกี่เครื่อง
ว่าทำไมเขายืนหัวเราะ
มีแค่เงินเข้า wallet อย่างเดียวครับ
เรารู้ใช่ไหม
เพราะว่าหลังจากไปร่วมกิจกรรมมา
ร่วมกิจกรรมเราทำอะไรกับกิจกรรม
แล้วเราไปทำอะไรอ่ะ ที่เงินเข้าอ่ะ
แจกเขาบอกว่าให้ไปเติมในระบบ
อ่า
แล้วก็เติม
อืม
ทีนี้พอเติมไปปุ๊บ เงินมันก็เข้ามา
เข้ามาเท่าไหร่
เราไปเจอช่องอะไรหรือเปล่า
ตื่นเช้ามา
แล้ว
มีเงินเข้า wallet มันเข้าไม่หยุดมันเข้าจนมา
เราเรา
ห้าหมื่นกว่าบาท
เรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรนะ
อ่า
ครับ
ถ้าเราคุยกันง่ายๆมันอาจจะหาทางช่วยเหลือได้นะ
ครับ
อ่าตกลงเรานึกออกหรือยังว่าเราทำอะไรมา
แค่คุยกับเพื่อนนะพี่ว่า
อ่า
ไอ ระบบอ่ะเขามีแจกฝาอย่างเงี้ยเฉยๆ
อ่า
อ่า
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online